สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ หายหน้าหายตาไป โดนนั่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ภารกิจก็ยากหลายอันหลายอย่างนะครับ คือเราก็มีการเตรียมนะครับสลับสับเปลี่ยนโดยการ เตรียมแปลงนะครับ ช่วงนี้ได้ยา เป็นเวลา โดนแล้วนะครับ ที่บ่ได้ลงคลิป อัปเดตให้พี่น้องเยี่ยมชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อม ครับสภาพความ อากาศร้อนแห้งนะครับก่อนอื่นขอรายงานโตนะครับ ช่องคนละเกษตรนะครับเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่ขอ พบพ่อพบปะกับพี่กับน้อง ชาว เกษตรชาวสวนนะครับผู้ที่มีความชอบนะครับ สำหรับ พ่อพี่น้อง ช่วงนี้เราก็มีการ ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการปลูกยากพี่น้องช่วงหน้านี้ เป็นการปลูกพืชผัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ตามสภาพบ่แตกต่างกันกับช่วงหน้าหนาว นะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อน สิ่งของพืชผัก ก็รู้สึกว่าปลูกยากนะครับ แต่เราก็บ่ละความพยายามนะครับ ที่นี่ก็สิพาพี่น้องอัปเดต การปลูกใหม่นะครับ คือการเยี่ยมชม สิ่งที่ เราได้หมุนเวียน สลับสับเปลี่ยนปลูกพืชผัก นะครับเดี๋ยวนี้ก็กำลังลงจะเป็นชีหอมชีลาว มะเขือเทศก็ปลูกไปตลอดนะครับ เพราะว่า ยากก็เฮ็ดไปตามยากพี่น้องเพราะว่าเราก็ต้องใช้ความ พยายามเต็มที่นะครับด้วยวิธีการ ของชาวสวนทุกท่านนะครับมี อันใด นะครับเราก็พาพี่น้องรับชม สำหรับพริกสีม่วงที่จะเป็นคะน้านะครับหอม บัวนะครับจะเป็นหอมแดงหรือหอมเลย เราก็ได้ปลูกลงใหม่นะครับ ที่นี่นะครับ กวางตุ้งช่วงนี้ก็รู้สึกว่า เอายากอยู่พี่น้องแต่เราก็ต้องปลูก นะครับหาประสบการณ์นะครับเป็นการ หาประสบการณ์วิธีการช่วงฤดูกาลหน้าแล้งนะครับหรือช่วงนี้อากาศร้อนแห้ง เราก็พยายาม ปลูกนะครับ เพื่อเป็นการ หาความรู้ให้เกิดนะครับสำหรับพริกสีม่วงเขาก็ได้ลงนะครับลงใน ดินแล้วพี่น้องที่นี่ ลงในดินแล้วจะเป็น พืชผัก จะเป็น พริกสีดำนะครับเราก็พยายามเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ลงแล้วครับลงแล้วพี่น้องเอาลงดินแล้วเพราะว่า เฮาอยู่ให้เขาอยู่ในวงจำกัดด้วยการ ใส่กระถางนะครับ การใส่กระถางก็เป็นการ ดูแลรักษาง่ายนะครับเมื่อเขาเจริญเติบโต ขึ้นมาแล้ว พร้อมที่ลงดินได้แล้วเราก็เอาลงดินนะครับเพื่อเป็นการเพาะขยายพันธุ์ สำหรับพริกสีม่วงนะครับพี่น้องก็เบิ่งเป็นภาพรวม หลายหลากนะครับที่เฮาพยายามช่วงนี้ปลูกไหมนะครับจะเป็นผักหอมบัวเลยหรือจะเป็น พริกสีม่วงสีดำนะครับ ครับพี่น้อง รับชมนะครับช่วงนี้สภาพอากาศก็บ่คือเก่า เบิ่ง ไปตามความเป็นจริงนะครับ สิ่ง ของน้ำหัวน้ำสวนนะครับช่วงนี้ เป็น ไปตาม ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ พี่น้องป้องปายเพื่อนฝูง FC เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกท่านก็เข้ามา เยี่ยมชมเบิ่งแยงเฮาก็สิพานะครับเบิ่ง การปลูกผักช่วงฤดูแล้ง เฮาสิปลูกด้วยวิธีใด นะครับแก้ไขแบบใดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เชื้อโรค เพลี้ยไฟ นะครับก็ แห้งลงแห้งลงแห้งนะครับแห้งหลาย ฤดูกาลหน้าฝน ก็ย่างเข้ามาแล้วนะครับที่นี่ เฮาก็ได้ปลูกแนวอื่นเป็นการ ทดแทนนะครับบักฮุ่งพี่น้องบักฮุ่งมะละกอนี่สมควรนะครับเป็นตะปลูก กำลังเอาหญ้านะครับก็คือเอาหญ้าออกเฮาก็ปลูกต่อ ปลูกลงใหม่นะครับช่วงฤดูกาล จากนี้ไปหาคนลงไร่ลงนาเฮาก็ พยายามปลูกพืช สลับสับเปลี่ยนนะครับ คือก็สิพอดี ช่วงคนลงทำไร่ทำนาเฮาก็สิมี บอกให้พี่น้องเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับสำหรับมะละกอ ได้ลงไว้หลายนะครับลงไว้หลายพี่น้องเฮาก็ดูแลรักษาไป การ ปลูกช่วงนี้ นะครับรู้สึกว่าปลูกยากพี่น้อง การได้หญ้าเอาหญ้าเฮาก็ได้เอาเสียเอานะครับบ่ได้ใส่ สารเคมีเฮาก็พยายามปลูกไป ให้เกิดความ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับมะละกอนี่ก็สิเป็นสายพันธุ์ แตกต่างกันไปนะครับหลายอันมากอย่าง สำหรับ สิ่งใด ที่ได้ มีความทน นะครับพืชทุกชนิด สิ่งใดเฮาก็สิสามารถรู้นะครับที่ เขาสิสามารถต่อต้านกับ ช่วงนี้ความแห้งแล้งหรือ สภาพอากาศ เฮาก็ปลูกไป นะครับมันก็ช่วงนี้เป็นเชื้อราสนิมก็ลงนะครับเป็นมะเขือ เชื้อราสนิมนะครับเฮาก็พยายามแก้ไขนะครับจะเป็น ปูนขาว พี่น้องปูนขาวเฮาอย่าขาดนะครับแก้ไขได้ช่วยได้นะครับตก เป็นเกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อราหรือเชื้อราสนิม ของมะเขือนะครับแก้ไขไปจะเป็นพริกคือกัน ครับไปกูดไปงอเฮาก็แก้ไปรักษา ให้เขาขึ้นสภาพคือเก่านะครับวิธี ส่วนทางนี้ก็ปลูกไม้ เฮาก็ลงไม้นะครับ ส่วนกล้วยก็สิได้ขยายพันธุ์ต่อไป ฝนมาพี่น้องเฮาก็เป็นการ ขยายออกนะครับปลูกไม้ ไปเรื่อยๆ แต่เปรียบเทียบแล้วก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับการปลูกที่เฮาได้รอคอยกับกาลเวลา ได้ค้าได้ขายของเขา นี่ปลูกลงใหม่นะครับ จะเป็นพริกเป็นมะเขือ ช่วงนี้ประคับประคองไปนะครับ สำหรับทางโซนทางนี้นะครับ จะเป็นผักกะแยง ก็จะเป็นถั่ว พริก ได้โดนพี่น้องเก็บได้โดนนะครับ ผักกะแยง ผักแพว ได้อยู่ได้กิน ได้ค้าได้ขาย ได้แบ่งปันพี่น้องนะครับ มะเขือยาวคือกันพี่น้อง ได้เก็บแต่โดนแล้ว คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากๆ สำหรับโซนทางนี้จะเป็นฟักทอง หรือจะเป็นถั่ว เฮาก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปใหม่เรื่อย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็คือได้ผลผลิตจากเขาเหล่านี้ที่เฮาได้บุกเบิกนะครับ สำหรับที่นี่พาพี่น้องรับชมอัปเดตเบิ่งแยงรอบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ อันใดที่สามารถนำพี่นำน้องให้เปิดการมองเห็นหรือช่องทางการเฮ็ดไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกทุกท่าน คลิปหลังคลิปหน้าคลิปรุ่นก็สิได้พบพ้อกับพี่กับน้องได้ดี มีสาระมีประโยชน์ เฮาก็สิได้มาให้เบิ่งให้แยงต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ